มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของน้าจงนะคะน้าจงงวดก่อนนี่นนทิยาเอามาลง29นะคะ มันมาออกงวดถัดมานะคะ29มาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะน้าจง บ่ได้ฝันนะคะ เป็นเรื่องจริงนกฮ้องบอกเลขพี่น้องเอ้ยฮ้องแบบใดเป็นเสียงผู้หญิงนะคะ บอก2โตตั้ง3รอบนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ นี่พา FC มาเข็นแล้วความจริงกับน้าจง งวดถัดไปเพิ่นฝันว่าภูมิมาบอก29เนาะ
แม่น
29เพิ่นว่าเลขออก29เฮาลงไปโอ้ยนนทิยาจัดตัวละ3,000มันบ่ออกงวดที่ผ่านมานี่มันออก29ตรงๆ มาถามทุกมื้อทุกมื้อนะจงฝันบ่บ่นะจงฝันบ่บ่
<laughs>
<laughs> ถามจริงๆงวดที่ผ่านมาเจ้าฝันบ่
บ่ฝันแน่เนาะ ฝันอยู่เพิ่นพาไปเอาเลขก็ยังว่าพาไปขอเลขเพิ่นมาไปขอหม่องเก่านั่นล่ะหม่องเพิ่นเคยพาไปเอาน่ะ
จ้า
เพิ่นละว่า นั่งสักพัก เห็นบ่เลขเพิ่นว่าจั่งซี้
จ้า
เห็นอยู่บ่ชัดว่าซั่นบ่ชัดติเพิ่นว่านะ
จ้า
เจ้าของอันเห็นอยู่แต่บ่กล้าบอกเพิ่นเพราะมันลอยขึ้นมาเพิ่นคือให้กูตัวเก่าเนาะนะในใจคือแย่งกับเพิ่นแหม เพิ่นคือให้ตัวเก่าบ่เห็น
คนเนียงคือปากหนักแต่หึข่อยซอยเจ้าทุกมื้อเจ้าก็ว่าบ่ฝัน มันลอยมาตัวเก่าตัวใด
เห็นอยู่ ว่าสองเก่าตัวเก่าเขาก็เลยบ่ปาก
ลอยขึ้น
เออ มันลอยขึ้นให้เห็นใน
ป๊า ดมันเลยออกข้างบนเนาะ
ในพระพุทธรูปมันสิลอยตัวเลขลอยออกมาแม่นบ่ล่ะ
อ่า
มันเราเห็นเป็นสองเก่าในตาข่อยน่ะเห็นเพิ่นเลยถามข่อย เห็นไป เห็นอยุ่นบ่ชัดข่อยว่าจั่งซี้เว้ากับเพิ่น ถ้าแม่ใจของว่าให้กูตัวเก่าเนาะว่า
อื
ก็ครอบว่าตัวเก่าล่ะมันบ่ได้เจ้าของ
ม เลยบ่อยากเว้า
แม่นก็เลยบ่อยากเว้า
เจ้าก็บ่ซื้อคือกัน
แม่นบ่ซื้อ
เพิ่นคือสิว่าอยู่เนาะป๊าดพาไปเอาคักปานนี้ก็บ่เว้าบ่บอกผู้ใดเด้อ
เพิ่นว่าเอ้าคันเห็นบ่ชัดนั่นก็ไปสั่นเมื่อเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วก็ชวนเมื่อเด้ไปเมื่อแต่คันเห็นอยู่บ่ชัดเพิ่นก็ถามว่าบ่ชัดติเพิ่นก็คล้ายว่าเพิ่นฮู้อยู่แล้วว่าเฮาเห็นตัวใดแหม
อื ม
แต่ว่าเพิ่นทำท่าถามซื่อๆ
เออทำท่าถามเฮาเพราะมันพาเฮาไปเอาเนาะ
ภูมิผู้เก่าบ่
ผู้เก่าไม่ยิ่งผู้เก่าเด้
ป๊าดแม่นคักเนาะ
แม่นยังว่าข่อยยอมรับเพิ่นเลยเพิ่นว่า
แม่นผู้นั้นบ่ แม่นผู้ออกขาวๆแต่กี้บ่ที่มาหาบ่
เออผู้เก่านั่นแหละ
ผู้เก่า
แม่นคันมาหาเฮานี่แม่ยิ่งสิพาไปเอาเลขนี่สิแม่นเพิ่นยังว่าสิให้ไปเรื่อยๆให้บ่ให้หลายโตให้แค่สองโต
โอ้ยสองโตก็รวยแล้วแม่เอ้
ทีหลังคัน
ยมา
แม่น
บ่เข้างวดหน้าเราต้องตามเนาะ
ซอยลูกซอยเต้าแน่เถาะ
อืมแต่ว่างวดว่าหั่นนี่เพิ่นบ่มาดุหั้นนะเขาก็เลยว่ามันพาใกล้ๆเลขสิออกแม่นบ่จะมาถามบ่ฝันเวีย
อืม อืม อืม
บัดพอนอนกลางคืนมื้อน่ะเพิ่น ในนิมิตไปโลดจักเพิ่นไปสิพาไปเอาเลขจ้ะจังว่าอยู่ในวัดน่ะจักวัดใดจำบ่ได้จักเที่ยแหม
จ้า
เพิ่นว่าไปนั่งเพิ่นน่ะนะพาขอเพิ่นพาขอนบที่ล่ะเพิ่นว่าเห็นเลขบ่
จ้า
ก็เลยว่าเห็นอยู่เห็นมันลอยขึ้นมาเลยเด้ ลอยขึ้นมาเป็นสองเก่าก็เลยว่าเห็นอยู่ว่าสัตว์ก็เลยวาจั่งสิเพิ่นก็เลยแนมเบิ่งหน้าบ่สัตว์ติเพิ่นว่า
จ้า <laughs> เพิ่นสิว่าเจ้าตัวเพิ่นทั้งธรรมแทนในใจเจ้าแย่งว่ามันเป็นตัวเก่าบ่มักโอ้ยมันอยากสูนแท้เนาะ <laughs>
อ่า แม่นมันแย่งเป็นตัวเก่า มันก็เลยว่าเมื่อกับเมื่อตัวว่าซั่น
อืม
คันว่าอันเห็นบ่ชัดได้แล้วก็เมื่อบ่ชัดก็อย่าคันจะบ่เห็นบ่ชัดเว้าแบบบ่สูนเด้งว่านี่
เออ
ยิ้มเว้าแบบยิ้ม
อ๋อมันได้บ่มีศูนย์เนาะ
เออเลยว่ามีศูนย์ แบบเพิ่นบ่เชื่อให้แล้วเพิ่นว่าฮู้ว่าเห็นตัวเก่าไงเพิ่นก็เลยว่าจังได๋มันก็บ่เชื่อนะ
โอ้ยสูญให้น้าจงเด้อพี่น้อง
เออเชื่อภูมิน่ะจังได๋มันก็บ่เชื่อ
เอ้า มันรีขึ้นบ่ได้ข่อยผู้หนึงล่ะคิดด่าเจ้า FC ในช่องต้องด่าเจ้าคือกันล่ะเว้าเด้อบัดนี้ห้ามแพง
บ้านนี้ มาซื้อเลขก็เลยว่าเออมาซื้อเลขก็เลยว่าอ้ายเจ้าซื้อเลขตัวใดงวดนี่ข้อยก็สิซื้อ15ข่อยแล้วเพิ่นว่า บ่แท้เพิ่นเขียนลงใส่เพิ่นนั่งนอนอยู่เปข่อย เจ้าเขียนแล้วจะไม่ข่อยเบิ่งก่อนเด้อเพิ่นเขียนข่อยเลยมาเบิ่งเอาเจ้าซื้อ29 92ข่อยตัวนี้นะคันเจ้าซื้อแล้วข่อยบ่ซื้อดอกเจ้าถือตัวหนึงข่อยถือตัวหนึง
จ้า
เมื่อเลขสิออกจากหูบ่ว่าข่อยเว้าจังไดนั่งกินข้าวเที่ยงเนี่ยเจ้าสิถือเลข29เด้เจ้าแบ่งข่อยเด้อข่อยว่าจังซี่ปากข่อยน่ะเออว่าข่อยสิให้เจ้าใส่ให้ข่อยถือ29เพิ่นว่า
แหม อ่า
ปากข่อยก็เฮ็ดให้ข่อยซื้อได้ 29 ว่าข่อยมักข่อยเห็นอยู่แล้วแต่ข่อยบ่ปากไงแต่มัน
แต่เพิ่นมาซื้อ
อื
เป็นตัวเก่า
ม
ตกลงกันไว้ว่ามื้อเลขออกซื้อตัวอย่าซื้อตัวเดียวกันเพิ่นว่าน่ะนะให้ซื้อคนละตัวเพิ่นบอกข่อยนะ
อืม จ้า จ้า
แล้วเอ้าเขาจะซื้อ29ข่อยก็บ่ซื้อว่าตามนะจะซื้อเขาจะซื้อข่อยซื้อข่อยซื้อเลขฝันเจ้าเด้อเพิ่นน่ะบ่ซื้อ15เพิ่นน่ะ
อื ม จ้า
ข่อยเป็นคนซื้อ15กับ05นี่แหละ
เฮ้ย
ข่อยซื้อน่ะ
มันดีขึ้นบ่ได้แล้วข่อยละเมื่อย
แม่น
ลมออกหูแล้วเลขออก 29
ก็ขึ้นอยู่นำมันบุญวาสนาเด้ของมื้อนี้
บัดงวดนี้เจ้าฝันไป
ยังบ่ฝันบ่ฝัน
ห้ามตัวห้ามกักไว้
บ่ฝันวันนี้ใกล้ๆฮอดมื้อพุ่นตาเพิ่นยังมาบอกความฝันข่อยนะ
วันนี้เจ้าได้ยินว่าเจ้าว่าเลขนกอีหยังมาบอก
เออนกอิหยังซะมาแปลกแท้ตีหนึ่งแหม
เอ้า
ข่อยนั่งสมาธิอยู่ นอนที่แรกนะ
เอาเจ้าบ่นอนติตีหนึ่งเนี่ย
บ่เพราะว่ามันพระใหญ่ข่อยสิสวดมนต์
อ๋อนกมาบอกเลข นกมาห้อง
มาห้องเฮ็ดจังไดบินมา บินมาทางนี้ล่ะ บินมาล่ะห้องมันเลยเด้
อื
ห้องบอกเลขมันเลยได้ห้องตัวเลขแล้วเป็นเสียงแม่ยิ่งเด้
ม อ้าว
ข่อยยังว่าเอ้าเสียงแม่ยิ่งเนาะนก
อันได้อยู่นำกันได้ยินบ่
ได้ยิน
เพิ่นก็บ่นอน
บาดเพิ่นเออห้องมาฮอดนี่มาฮอดนี่เพิ่นห้องเลขเลยได้บินมาเข้ามาในบริเวณนี่
จ้า
เพิ่นบอกว่า
พูดอีกแล้วบัดนี้
46 46มาแล้วมาบินสะล่ออยู่นี่อยู่หัว
แม่มนี่
เสียงผู้หญิงเลยบ่
บ่นอนนี่ข่อยก็ แนมเบิ่งเดือนเออเนี่ยมาห้องใส่หูเฮาได้ยินคักบินอยู่ได้บ่ไป บินบ่ได้เกาะเด้ แล้วว่า46เขาเลยว่าอ้ายเพิ่นว่า46จะฟังคักเขาเลยว่าโอ้ยมันยังว่าซัดไว้บอกอีกห้องอีกจักเทื่อแน่ว่าซั่นข่อยว่านะมื้อนี้วันพระใหญ่เพิ่นมาบอก
บอกสองรอบ
สามรอบ
สามรอบ
เออเทื่อที่สามนี่สัตว์แห้งมายืนอยู่หัว บินอยู่หัวบนนอนนี่เด้
แม่เห็นโตบ่
บ่เห็นแต่เพิ่นบินอยู่ได้ยินเสียงเพิ่นบินมาเพิ่นห้องโตเดียวเลยแหม่
ป้า
เพราะเราว่าบัดสิไปนี่แห้งห้องดังเขาปาดเป็นเสียงแม่ยิ่งเลยตอนนี้ข่อยยังเว้าน้ำอายอยู่
เล่าสิว่าบอกคักปานนี้บ่ได้ยินนี่สิเอามันจะหูแตกตั้งเนาะสิว่าเดิเนาะ
เออเพิ่นว่ามึงยังบ่ได้ยินอยู่บ่เพิ่นว่า
ตีหนึ่ง
ข่อยเลยว่า ฟังอ้ายเพิ่นห้องอีกแล้วห้องดังๆเด้อข่อยว่าจังซี่เว้าออกมาเลยห้องดังๆเด้อสิให้ลูกให้หลาน
จ้า
จังสิฟังออกข่อยว่าเพิ่นละว่า46เพิ่นว่า46เพิ่นว่าจังซี่อันนี้ เพิ่นฮ้องหยังข่อยถามเจ้าแน่จะได้ยินข่อยว่าน่ะ
นั่นนายได้ยินตัวเดียวกันบ่
ได้ยินตัวเดียวนั่นแหละ ตัวเดียว
ข่อยเขียน46กัน49บ่แปลกเด้เนาะกันกลับหัวเนาะ
แม่น บ่แปลก เออกันไว้โลด
เนาะ
แต่ว่าเพิ่นบอกคักเด้46เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นฮ้องเป็นคำปานนั้นเด้เพิ่นว่า
ป้า ป้า
โอ้ยบ่ฝันก็ได้ดอกเพิ่นว่าให้นะ
ที่ไหนจังมาห้องยึดสังกะสีนี่เลย
โอ้ยเพิ่นบินเด้
โอ้บินอยู่แล้วสังกะสีนี่
เพิ่นบินมาแต่ทางพุ่น
อืม
บินมาเข้ามาในบริเวณเฮือนเฮานี่ฮ้องทันทีเลยว่า46ก็ยับมานี่ก็46แล้วที่สามมาอยู่ซื้อหัวมานอนเลยนอนมาซื้อเลยห้องใส่
เป็นนกนี่บ่เป็นเสียงผู้หญิง
เออ
เอา
บ้านนี่แล้วว่าห้องไม่กันน่ะเทื่อที่สามขอยถามห้องไม่กันน่ะลูกเป็นขับข่ายกับข้าอยู่อยากฟังชัดๆขอยว่า46เพิ่นว่าห้องไม่จังซี่ล่ะขอยว่าป้าดเสียงแม่ยิ่งตัว
ปานความรู้สึกเจ้าย่านบ่เสียงเป็นเสียงผู้หญิงนี่
บ่ย่านเด้มาเนี่ยข่อยเลยคุยกับอ้ายเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็บอกว่า46เพิ่นกลายไปแล้วก็เลยว่าอ้าย เจ้าเสื้อข่อยบ่ข่อยฟ้าวเอานาฬิกาเบิ่งให้เด้ โอ้ยเที่ยงคืนพอดีตัวนี้เพิ่นมาห้องบอกบ่จาฝันดอกข่อยเลยว่าจังซี่
เออ
ข่อยก็นอนบ่หลับมื้อนี้มันเป็นวันพระเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยคุยกับข่อย นี่ละอ้ายข่อยสิจดไว้ต้นน่ะนกฮ้องบอกนี่ล่ะเพิ่นให้คักให้แน่ปานนี้ว่าน่ะข่อย
ป้าพี่น้อง ฟัง
เป็นเสียงแม่ยิ่งนี่
ป้านกฮ้องบอกเลข น้าจงฝัน บ่ได้ฝันเนาะเรื่องจริงตอนเที่ยงคืนเสียงนกมาบอกเลข3รอบเป็นเสียงผู้หญิงนะคะนกจังได๋ฮ้องเป็นเสียงผู้หญิง46
บ่ได้ฝันบ่ได้แม่
46 46นนทิยากัน49กันกลับหัวพี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะ
แต่มันเป็นหวยเล่าเนาะมันก็บ่แน่
ป้าด เจ้าบ่คนหัวลุกพุ่นบ่น่ะ
บ่เขาบ่ขนหัวลูกเพราะว่าข่อยจำเสียงเพิ่นได้ไหม
ป้า
ข่อยจำเสียงเพิ่นได้เด้ผู้หญิงผู้นี้
ด เป็นเสียงภูมิบ่
เออเสียงพุ่มเสียงผู้หญิงผู้นี้
คนที่เพิ่นพาเจ้าไปเอาเลข 29นี่บ่แม
ว่า แม่นแม่นข่อยจำเสียงเพิ่นได้เพ่ราะข่อยคุยกับเพิ่นคุกคืนนะ
เพิ่นมาแบบนกเนาะเพิ่นมาแบบนกเลยบัดนี้
เพราะว่ามันเป็นวันพระใหญ่มันบ่ล่ะเมื่อคืนนี่
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้เจ้า2โตเนาะบ่ให้ 3 โตสิให้พออยู่พอกิน
เพิ่นสิให้สองตัว ให้ไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
อ๋อให้ไปเรื่อยๆภูมิดีๆพี่น้องภูมิอยู่บ้านหลังใหม่นนทิยานะคะบ้านหลังนี้นะคะซอยลูกซอยหลานเนี่ยเด้อแม่เอ้ยให้ได้เฮ็ดเรือนให้ได้เฮ็ดบ้านให้แล้วเนี่ย
ค่อยเป็นค่อยไปเพิ่นว่าจังซี่
เงินหายากเนาะน้าจงเนาะ
แม่นเฮือนทางไหน
น้าจงก็ได้มีอยู่มีกินเนาะมาเฮ็ดกำแพงให้
เดี๋ยวนี้อยู่ไม่กินย้อนอยู่นี่ละ
นะคะเพิ่นว่าเพิ่นจะให้เรื่อยๆเนาะ
ให้เรื่อยๆเพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆเพิ่นให้ค่อยสองตัวเพิ่นว่าบ่ให้ฟ้าวเพิ่นว่าค่อยเป็นค่อยไป
ให้แค่2ตัว ปาดมา
แล้ววันนี้เอา
เพิ่นว่า
แปลกเนาะ
ให้ตัวเดียวพร้อมเนาะ
เออบัดแปลกไหมมานอนอยู่นี่โดนบ่ได้ยินนกมาบอกจักแต่บอกเพิ่นบอกวันพระพร้อมเที่ยงคืน
บ่หลายเดะ
ถ้าสิลำเลียงภูมิผู้นี้งวดแรกที่เพิ่นพาเจ้าไปเอาเลขอันที่พาเจ้าไปกินงานบุญที่เขาเจ้าว่าเลขออกแล้ว2มาแล้ว
พร้อมนะ แม่น
ที่ว่า29นะเนาะ
อืม
เฮาซื้อหลายๆบ่ออกบัดงวดที่ผ่านมาพาไปเอาเลข29ก็ลอยขึ้นเจ้าก็ยังเอาบ่ได้อยู่
ทดสอบ แม่นเพิ่นทดสอบเฮาคือว่า
เพิ่นทดสอบบัดงวดนี้มาเป็นนกเลยเนาะเป็นนกมาฮ้องบอกเลย
แม่นเป็น ปู่ขอเลยว่าปู่เอ้ยคันแม่นตัวนี้อีหลีโอ้ยคันแม่นตัวนี้อีหลีก็ได้ปู่ย่าตายายผู้อยู่นี่เทพภูมิอยู่นี่บริเวณแห่งนี้รักษาลูกเด้อลูกมาอยู่อาศัยขอกระเบาไปเอาเนาะวันพระขอกระเบาอธิษฐาน
จ้าจ้า จ้าแม่
ถ้ามันสิออกตัวนี้อีดีก็มาเข้าฝันในเด้อหรือบ่เข้าฝันก็ได้คันได้ยินชัดแล้วก็ได้ก็มิดไปเลยเด้อล่ะเมื่อคืนข้อยก็นั่งสมาธิสวดมนต์ข้อยก็เปิดอันในธรรมะในโทรศัพท์น่ะฟัง
อื ม อืมแต่ว่าหมาซุมนี้บ่เห่าแม่นบ่ตอน
จนฮอด บ่เฮาได้นอนนอนในกรงบ่เฮา
บ่หมามันสิมีหมาใหญ่เฝ้าอยู่หน้าบ้าน
หมาใหญ่บ่เฮา
บ่เห่าเลยมิดเลย
เพราะว่าข้อยสิว่า
แปลกเนาะ
แนวแต่เพิ่นสิแปลงมาเนาะคือว่าแนวเพิ่นสิเทียมมาแต่ละงวดมันก็
อืม ก็บ่รู้ว่ามันสิมารูปแบบใดเนาะ
แม่นเฮาก็บ่ฮู้
อันงวดแรกที่เพิ่นบอก29นั่นเพิ่นบอกให้ไปฟังเนาะ
เพิ่นบอกไปฟัง
ไปงานบุญแล้วฟังเลขเนาะ
เพิ่นเอิ้นไปนะนิมิตเอิ้นไปบ่ได้ยะอันนั้นเด้เอิ้นไปเพิ่นก็นั่งอยู่โต๊ะอยู่แล้วผู้ชายมาเอิ้นเอา
อืม
ผู้ชายว่าไปเฮาไปอั่นซอยงานบุญเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
ไปก็ไปนั่งลงสิล่ะเพิ่นละว่าฟังฟังโลดเด้ในความฝันน่ะ
อืม
ฟังฟังเลขสิออกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
งวดก่อนน่ะ
อันนั้นคืองวดแรกเด้อค่ะงวด29แล้วมันบ่ออกมาฮอดงวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่น แม่นเฮาออกงวดนี้
งวดผ่านมาเพิ่นก็พาไปเอาเลข
พาไปเอาเลข
เลขก็ลอยขึ้นก็ 29 แน่พาจักสิเอาส่ำใดอีกเนาะเจ้าแหม
เพิ่นแม่น 29ก็ แม่นก็เลยว่าโอ๊ยมันเลขตัวเก่าในใจเจ้าของน่ะคือว่าบุญวาสนาเฮานั่นล่ะ
เจ้าว่าตัวเก่าเจ้าบ่มักเนาะ
บ่มักก็เลยบ่เว้าแม้ว่าตัวเก่ามันสิมาอยู่บ่ฝันแล้วซื้อแล้วว่าหันนี่นะ
ข้อยคุมถามมาเด้เจ้าก็ว่าเจ้าบ่ฝันเนาะข้อยอยากฆ่ามึงเด้เนาะอ้าวพี่น้อง
ข่อยบ่ค่อยอยากเว้าปานใดเด้คันบ่อัน
ยังบ่สายเด้อค่ะเลขงวดนี้มีอยู่
เออ
เอ้า
ค่ะ
ตามนี้เลย
ถ้าความฝันบัดนี้ใกล้สิใกล้พุ่นละ
นกฮ้องบอกเลขนะคะนกฮ้องเป็นเสียงผู้หญิงนะคะ46 46 46 3รอบนนทิยากันกลับหัวตีลังกาคือ49นะคะพี่น้อง FC พิจารณานะคะเพิ่นบอก3รอบก็บ่รู้ว่าจะเอา3หลักร้อยใส่บ่เนาะแต่ว่าเฮาสิบ่เว้าเนาะ
อืม ก็ได้แม่นเพิ่นให้แค่นั้นเพิ่นให้ยินแค่นั้น
ให้เพิ่นคิดเอาเองเนาะ
ให้เพิ่นคิดเอาเอง
เพราะว่าเพิ่นบอกแค่2ตัวเฮาสิบ่แปลงเป็น3ตัวนะคะให้ FC โชคดีแนวทางของน้าจงขอบคุณน้าจงหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีนำเด้อ
จ้าสาธุสาธุคันเห็นก็ให้ถูกเด้อให้มีโชคนำ
เนาะ
บ่แท้เพิ่นโผดเพิ่นผายอีก
มันหางเดียวนึงเนาะเลขบ่หลายตัว
แม่นทางเดียว
ปาดหน่อยเด้สิเป็นจั่งซี้